ก็
ใช่
สัมภาษณ์พี่เขาเลยแล้วกัน
สัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวถามก่อนชื่ออะไร
ครับผม
ชื่อปัญญาบุตรจันทร์ค่ะ
ปัญญาบุตรจาน
คุณพี่ปัญญาบุตรจันทร์
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนแล้วครับพี่ปัญญา
อยู่ที่ตำบลดีลังค่ะอำเภอพัฒนาจังหวัดลพบุรีค่ะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนตอนนี้คือสวนอะไรแล้วก็ตอนนี้กี่ไร่แล้วครับพี่
อันนี้เราปลูก7 ไร่ค่ะ
7 ไร่
ปลูก7 ไร่เป็นข้าวโพดพันธุ์อะไรครับ
ค่ะ เป็นข้าวโพด
อ้าวนี่ไม่ใช่ป๊อปคอร์นเหรอ
<laughs> ข้าวโพดของ SK ค่ะ 1053ค่ะ
SK SK 53
ทีนี้ปลูกข้าวโพดมานานยังครับพี่พันธุ์นี้
ปลูกมานานแล้วค่ะ
อ่า
จะเปลี่ยนพันธุ์ทุก ที่เขาออกมาใหม่จะเปลี่ยนจะลองพันธุ์ทุก
อ๋ออัปเดต
อ๋อ อัปเดตพันธุ์ใหม่ๆ
อัปเดต <laughs> ค่ะ
ตลอด
อันนี้มันจะ48 วันมันจะออก
ออกฝักแล้ว
ฝักค่ะ
วันนี้ก็ออกแล้วเนี่ยแสดงว่าเกิน 48 วันแล้ว
ออกเนี่ยค่ะออกเนี่ย ปีแรกๆก็ใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีค่ะ
คุณแฟนมากเลย
อืม
แต่ปีที่แล้วเจอภาวะแล้ง
ภาวะแล้ง
อืม
เต็มที่กับไร่เทพค่ะ
อ๋อก็คือไม่ได้ใช้เคมีเลย
อ๋อ ก็คือไม่ได้ใช้ปุ๋ยเหรอ
ไม่ได้ใช้เคมี รอบแรกก็ใช้เคมีร่วมแต่รุ่น2
ครับ
เต็มที่กับนี่ แล้วปีนี้ก็ไม่ได้สักเม็ดค่ะ ปุ๋ยเคมี
อ๋ออันนี้
เต็มที่กับไร่เทพกับดินเทพค่ะ
เดี๋ยว
เอ้ย
อ๋อนี่ที่อยู่ข้างหลังนี่นะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเลย
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยค่ะ ขี้ไก่ก็ไม่ได้ลงนี่ค่ะ
โอ้ โหสวยมากนี่นะฮะ
ไร่เทพอย่างเดียว
ไร่เทพอย่าง
ไร่เทพอย่างเดียว
เขียวดำปืดเลย
เดียวค่ะเขียวต้น
อ่า
ทนค่ะ ใบเขียว
แต่ว่า
ดินก็ร่วนซุยดี
พี่มาใช้ตัวนี้เสริมเพิ่มไปใช่ไหม
จ้ะ
ก็คือใช้ ไร่เทพมาก่อนแล้วพอดินเทพออกมาก็มาใช้เสริม
จ้ะลองแฟนเขาบอกให้ลอง
ครับ
พี่ผสมยังไงไร่เทพกับดินเทพเวลาฉีด
อันนี้ฉีดน้ำ200 ลิตร อันนี้ใส่4 ฝาค่ะ
สี่ฝาน้ำ200 ลิตร
อ่า
จ้ะ
กี่วันฉีดครั้งครับ
อันนี้15 วันถึง20 วันค่ะ
15 ถึง 20 วันครั้งหนึ่ง
แต่เอาแล้วแต่มีเวลานะเนาะ
อ๋อแสดงว่าต้นเห็นต้นมันสมบูรณ์ใช่ไหมเลยไม่ได้ฉีดถี่เท่าไหร่
เป็น 20 วันด้วย จ้ะ
แต่ก็อย่างที่เห็นมันก็เขียวดำปืดเลย
ที่พี่
มันก็เขียวแล้วไงคะ
อ๋อเรื่อง
ถ้าสูงกว่านี้กลัวมัน
กลัวมันล้มใช่ไหม
ล้มกลัวมันเลียวไปอะไร
อ๋อ
อ๋อก็เลยจำกัดรอบหน่อยอ๋อนี่
เงี้ยค่ะ จ้ะ ประหยัดด้วย
ประหยัดด้วยแล้วก็ไม่ล้มด้วยนี่คือเทคนิคส่วนตัวคือ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้มันมีช่วงแล้ง
จ้ะ
แล้วทีนี้ปีนี้เจอไหมแล้งแล้วมันเป็นยังไง
ปีนี้ก็เจอค่ะ เจอช่วงออกดอกพอดีค่ะ
อ่า
เนี่ย
แล้วเป็นไงบ้าง
ฝนทิ้งช่วงก็เราฉีดไร่เทพเนาะ15 วันปกติถ้า15 วันเกสรจะเริ่มแห้งเนาะ
อ่
อ่า
เกสรมันจะเริ่มแห้ง
า
แต่อันนี้เกสรมันก็ไม่ได้แห้งนะคะ
ก็ยังสดใส
อ๋อนี่
ก็ยังสดอยู่ค่ะ
อยู่
นี่ใช่ไหม
ยังผสมได้
อ่า
อ๋อนี่ก็ยังผสมอยู่
อันนี้ค่ะอันนี้มันจะเริ่มร่วงถ้าไม่ได้น้ำฝนเนาะ
เริ่มโรย
คือถ้าแห้งปุ๊บมันจะไม่โอเคในการผสมทีนี้อยากจะทราบว่าความแตกต่างระหว่างผลผลิตก่อนใช้กับหลังใช้
ไม่ผสมค่ะ
อันนี้ไม่ถามไม่ได้เลย
เป็นไงบ้าง
ดีค่ะ ยอมรับว่าไร่เทพตอบโจทย์สำหรับตัวพี่เองเนาะตอบโจทย์มาก
อ่า ครับ ก่อนใช้เนี่ยสมมติได้ไร่หนึ่งประมาณกี่ตันครับข้าวโพดก่อนใช้นะ
เต็มที่ก็700ค่ะ
อ่า
700 ค่ะ
700เขาเรียกกิโลใช่ไหม
700 กิโลค่ะ
7 กิโลต่อไร่เหรอ
ต่อไร่
ค่ะประมาณเพราะ
7 3
อ่า
ว่า
21
ก็จะไม่ถึงตันไร่ละไม่ถึงตันนะ
อืม
ไม่ถึงตันค่ะแต่ใช้
พี่ อืม
7 7
นี้ตอบโจทย์ค่ะตันกว่าค่ะ
เป็น ตันกว่า
ตันกว่า
ตันกว่านะคะ
เฮ้ยตันกว่าอีกแล้วนะเนี่ย
ได้ตันกว่าค่ะไม่ได้โกหกแล้วก็ไม่ได้ยอมเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักกัน
ได้ตันกว่าเลย
ก็ไร่เทพก็ตอบโจทย์สำหรับเกษตรกรงบน้อยนะคะ เพราะว่าปีนี้ปุ๋ยเคมีก็พุ่งแพงค่ะ
เอาเรื่องเลยเนาะ
ก็ไร่เทพตอบโจทย์ดีที่สุดค่ะ
เฮ้ย
ดินก็ดี ดินก็ด้วนซุยค่ะ
เดี๋ยวหยิบให้ดูอ่ะถือก่อน
เออ
อันนี้ที่ชักร่องก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ชักร่องให้น้ำมันไหล
นี่ ดู มีความละเอียด
อ๋
นะให้มันไอ้นี่
ร่วนมาก
อ
เฉย
ดินร่วนมากนะฮะ นี่ดินร่วนๆถึงบอกว่าถ้าในกลุ่มที่ทำถี่ทำบ่อยในที่เดิมเนี่ยอยากให้ใช้ผสมดินเทพไปด้วย นี่นะฮะอันนี้พี่ปัญญาใช้นะพี่ปัญญาบอกฝนไม่ตกนะฮะแต่ยังมีความชื้นสะสมในดินนะครับนี่
เป็นไงครับพี่ ฝนไม่ตกกี่วันแล้วนะครับพี่
ประมาณ15วันได้มั้งคะไม่ได้
ยังมีความชื้น
15 วัน
ฝน
สะสมอยู่นะแล้วก็
แล้ว ร่วนจริง
ร่วนนะฮะ
อืม
ก็คือถ้าเราใช้กับดินโดยตรงเลยเนี่ยก็คือสองฝาแบบนี้นะฮะเปิดฝามาเลย
ครับ
สองฝาของเขาแบบนี้ ต่อน้ำ50 ลิตรแล้วก็ฉีดรอบแรกเลยก็ได้ฮะก่อนลงเมล็ดพืชฉีดที่ดินก่อนเลยรอบหนึ่งก็จะช่วยทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยขึ้นแล้วก็ทำให้เมล็ดพันธุ์เนี่ยงอกง่ายขึ้นด้วยครับ แล้วก็ใช้แทนยาจับใบเนี่ยเราจะใช้200 ลิตรต่อ1ฝา
อืม
หรือ2ฝาก็ได้นะครับแต่ของพี่
ล่อไป4เลยค่ะ
4 ฝาเลยฮะ
อ่า
เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยมันโดนดินด้วย
จ้ะ
เขาก็เลยอยากให้ดินเนี่ยมันดีซึ่งก็ตอบโจทย์พี่เขาได้ดีนะฮะ
อืม
อย่างที่เห็นแล้วก็มันเก็บความชื้นได้ดีด้วย
ตอบโจทย์ โอ้
อันนี้ก็คือที่ผมบอกว่าทำไมพืชถึงรอฝนได้นานกว่าปกติ
อืมอืม
เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ดินมีความอุ้มความชื้นได้ดีแล้วก็สภาพต้นเนี่ยแข็งแรงเขาก็จะทนการขาดน้ำได้ดีขึ้นด้วยครับ
วันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ลาไปก่อนนะครับ
ขอบคุณมากคร
สวัสดีคัร
บบ๊ายบัาย
บ